อันนี้ก็เป็นเหตุระทึกเช่นเดียวกันนะครับเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเรื่องของการข้ามถนนนะครับจะต้องดูซ้ายดูขวากันให้ดีนะครับเพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตนะครับหลังจากที่ชายคนหนึ่งอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีเนี่ยเขาเดินข้ามถนนกันไปนะครับแล้วก็ถูกแท็กซี่เนี่ยครับคือแท็กซี่พุ่งเข้าชนอย่างแรงนะครับตัวลอยคุณผู้ชมดูนะฮะจังหวะนี้นะครับขออนุญาตฟรีซภาพนิดนึงเพราะว่ามันค่อนข้างจะรุนแรงนะครับแล้วเขาเนี่ยร่างลอยไปไกลเลยนะครับตกลงมาอีกทีนึงกระแทกพื้นเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุเลยนะครับคือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นบริเวณปากซอยพุทธสาครตำบลสวนหลวงอำเภอกระทุ่มแบนสมุทรสาครครับ ถนนเนี่ยมีสี่เลนนะคุณผู้ชมเขาเดินข้ามไปได้สามเลนละจะพ้นอยู่แล้วนะครับระหว่างจะข้ามเลนที่สี่เพื่อไปให้ถึงเกาะกลางเนี่ยครับ โดนแท็กซี่ชนนะครับทีนี้จากแท็กซี่เนี่ยนะครับรถแท็กซี่ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยกระโปรงด้านหน้าก็มีรอยบุบกระจกด้านหน้ารถแตกนะครับกันชนแตกกระจกมองข้างพังคือเกิดจากการชนอย่างแรงเลยเนี่ยนะครับซึ่งคนขับแท็กซี่เนี่ยเป็นผู้หญิงด้วยครับเธอให้ข้อมูลบอกว่าตนเองก็ขับรถมาทางตรงเพื่อจะไปส่งลูกค้าซึ่งก็ขับชิดขวามาโดยตลอดนะครับเธอบอกเธอมองไม่เห็น พอไม่เห็นอีกทีนึงเนี่ยก็คือเห็นในระยะประชิดแล้วเบรกไม่ทันนะครับคือผู้เสียชีวิตเนี่ยคือเดินข้ามไปแล้วแต่เหมือนพังงะหรือสะดุดเซถอยหลังกลับมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเนี่ยอ้างว่าพยายามหักรถหลบแล้วแต่หลบไม่พ้นครับฟังเสียงกันหน่อยครับ
หนูไม่เห็นไม่เห็นช่วงจังหวะที่มันใกล้แล้ว
กระชั้นชิดใช่ไหมครับ
ใช่กระชั้นชิดเหมือนกับว่าเขา
อืม
เขาก็ขึ้นไปเหมือนกับข้ามเหมือน เหมือนคนเซอ่ะพี่เข้าใจป่ะเหมือนคนเซย้อนกลับมา
ครับ ครับ
อ่า แล้วช่วงจังหวะที่ว่าหนูมาไงแล้วหนูเบี่ยงเบี่ยง พยายามที่จะหลบอ่ะ
อืม
มันไม่พ้นไงพี่
อืม
มันเหมือนกับเขาเขาอุ้มอย่างเงี้ยแล้วก็ อย่างเงี้ย
นี่นะฮะก็เป็นคำบอกเล่าของทางคนขับแท็กซี่นะครับซึ่งเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจนะครับเดี๋ยวลงไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับทางกู้ภัยเองก็ต้องมาให้ข้อมูลด้วยเดี๋ยวจะนำภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยมาประกอบสำนวนคดีดำเนินการตามกฎหมายต่อไปส่วนร่างของผู้เสียชีวิตก็ส่งไปชันสูตรนะครับที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลศิริราชแล้วเรียบร้อยครับ
ค่ะ